ไม่เป็นแฟชั่นที่น่ารักแก้มชมพู
ทีมเอื้องเหนือนะคะจะขึ้นมาลัยต่อจากบางกะปินะคะขอบคุณแม่แม่ทีมเอื้องเหนือด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรแม่ อืม มีผู้กันนี่จิ้มไปแล้วนึกว่าจานสี ขอบคุณครับ
ให้หมดให้หมด
ขอบคุณครับ
มอบได้เลยค่ะมอบได้เลยแม่
ขอบคุณครับ จ้ะเดี๋ยวฝากไป เมื่อเช้าเจอสนามบินโทรกันหลงไม่รู้ไปไหนตอนไหนไม่รู้ ยืนโทรกันอยู่ ใช่ไหมไม่รู้ใครจะล่างข้างบนไม่รู้เสียงกันอยู่งั้น
เขามีอะไรกันหรออ๋อมาลัยบ้านนี้ไม่ได้วนนะคะ
หนูต้องชิงหนีมาก่อน นะโอ้โห แม่ที่เชียงใหม่ฝากมา
มีใหม่ทุกงานนะคะไม่เคยวนนะคะไม่เคยเอามาขาย
ให้ประธาน
อืม
อ่านให้ด้วยเหรอจ๊ะ
ถอดแล้วเอามาใส่ใหม่ไม่มีนะคะ
แล้วเขียนมาสัญญาเลยเนี่ย สองใบ
แม่แม่เขาฝากมา
เดี๋ยวอ่านให้แล้วกันนะ
แม่แม่เขาฝากมาจาก
เนี่ยอ่ะถ่ายไหม ถ่ายสิอ่ะ
แม่แม่ทางภาคเหนือ
อะไรเพดานเพดานนะแม่จะปีนหรือไงนะ ไม่ใช่ เอาถ่ายติดเพดานอ๋อ นึกว่าแม่จะปีน ว่าแปลกๆแม่จะปีนได้ไง
อันถ่ายคุกัน
ขอบคุณจ้ะขอบคุณครับจ้า
ไม่ถอดเขาไม่ถอด
ขอบคุณครับได้เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะอ่านให้ฟังได้ เขากำชับมาแล้วว่าต้องอ่านให้หน่อยแบ่งลูกมั้ง
อ่ะต้องต้องถ่ายจะถ่ายกูกันไหม กูกันกูกัน
ขอบคุณครับคุณเอฟ
ตกหมดแล้วตังอะ
ซีภาคเหนือแล้วกัน
กูกันหันไปทางโต๊ะก็ได้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูก
นะครับ น้องมาขอบคุณครับ
ห่างกันลอกแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปให้มาเอากล้องมาหนูเปิดกล้องให้พี่ก่อนเปิดกล้องให้พี่ก่อน
แม่ ขอบคุณครับ
อ่ะรหัสไม่มีอีก
โอเค
เราต้องไปหายายก่อนไปหายาย
อย่า
มียาดมอีกแล้ว
อ่า แล้วเอากล้องใครถ่ายได้ล่ะ
น้ำเขียวมาเลย มาฝากแม่ไว้ก่อน
ไม่มีนี่แล้วหนูไปดูในไลฟ์สดเอามา
ไปชงใส่โซดากินหน่อย
รหัสไม่มีเปิดได้ไง
อะไรนะ เมื่อกี้ไม่สวยถ่ายใหม่ สวยไม่สวยมันอยู่ที่ อ่าถ้าพูดไปเดี๋ยวเจ็บใจเล่น ไม่เอาดีกว่า ขอบคุณครับน้อง ตังหล่นนะสิ ขอบคุณครับไปรุ่น
เดี๋ยวโบก็เข้ามาให้โบกำไปใส่กระเป๋าอะไรเลย
มาเดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง อันนี้ไปก่อน
หน้าส่งให้เขานั่นแหละ
ระหว่างติดยศก็ขออ่านสักนิดนึง แม่ผอดาวเรือง จากกลุ่ม เอฟ ซี เอื้องเหนือเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับประดิษฐ์ใหม่ขอให้ลูกและอันเจริญรุ่งเรืองอะไรร่วงนะ ร่วงแต่แบงค์ใหญ่ๆนะเหมือนไม่อยากให้เราเก็บ รุ่งเรืองในที่การงานตลอดไปอ่าขอบคุณครับ แม่เสาวคนประธาน ข้าราชการบำนาญเทศกาลเทศบาลนครเชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับท่านมาติดใหม่และท่านจะทำ ขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณค่ะ เก่งมาก
แม่ เวลามีจำกัด นั่นนะสิ
อันแรกเขียน
อ้าวไปไหนล่ะ โก หายไปแล้ว
โบจะไปเปิดเพลงไง
นี่นี่
เปิดเพลง
ไปไปกันต่อเลย เปิดเพลงไม่เป็นไร น้องนอนไม่หลับ
จบเพลงเร็วก่อนนะเขาจะร้อง
ไม่ใช่นอนไม่หลับไม่ได้นอน มา น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปไม่ต้องกระใจแล้วมีคนเอาปืน มายืนมายืน เอาปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนั้นเอาปืนจ้องแล้วจะยิงตรงนี้เอาจ้องปืนแล้วเล็งตรงนั้นเอาจ้องปืนแล้วเล็งตรงนี้ แล้วก็ตกใจตื่น น้องนอนหงุดหงิดมันคิดอะไรไม่รู้ คิดเรื่องไรชูที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เผลอหลับไปครูฝันเห็นงูตัวเป็นๆมันมารัดมาเข็น อาทำทาแล้วจะชกตรงนั้น อาทำทาแล้วจะชกตรงนี้ อาทำทาแล้วจะกัดตรงนั้น อาทำทาแล้วจะกัดตรงเนี้ย ว้ายมันก็ตกใจตื่น น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจละเพียพับหลับตา หลับตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา อาโชว์เข็มฉีดยา อาทำทาแล้วจะฉีดตรงนี้ อาทำทาแล้วจะฉีดตรงนี้ อาทำทาแล้วจะจิ้มตรงนั้น อาทำทาแล้วจะจิ้มตรงนี้ แล้วก็ตกใจตื่นโอ้โหแรงดีเหลือเกิน น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย น้องนอนไม่ได้ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที
มาแล้วมาแล้ว อ่ะถ่ายเลยไปยืนข้างๆรอรออ่ะรอ
ผมตาหลับไป ฝันตกกระใจทุกท
รอจบก่อน อย่าให้ดับนะเดี๋ยวหารหัสไม่ได้
ี น้องฝันเห็น ผี
เดี๋ยวเขาถ่ายให้เดี๋ยวเขาถ่ายให้
อาทำทาแล้วจะจับตรงนั้น อาทำทาแล้วจะจับตรงนี้ อาทำทาแล้วจะบีบตรงนั้น อาทำทาแล้วจะบีบตรงนี้
ชอบพี่ไรอันเหรอ ชอบ
แล้วก็ตกใจตื่น
ใจให้มาถ่าย
ข้างบนฝันว่าอะไรจ๊ะข้างบนฝันว่าไง ฝันว่าถูกหวย แหม เราก็ได้แต่ฝันเหมือนกัน น้องนอนไม่หลับ น้องนอนไม่หลับไม่ลายดี ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจละเพียพับหลับตา หลับตาเห็นหมอรูปหล่อถือเข็มเดินมา อาโชว์เข็มฉีดยา อาทำทาแล้วจะชี้ตรง อาทำทาแล้วจะชี้ตรง อาทำทาแล้วจะจิ้มตรง อาทำทาแล้วจะจิ้มตรง ให้ก็ตกใจตื่น
เดี๋ยวถ่าย จบแล้ว
น้องนอนไม่หลับจบไปแล้ว
จบแล้วไป ไปถ่ายกับพี่
แกล้งเล่น
แกล้งเล่น